มาพี่น้อง บัดนี้มาผัดเนื้อนำกัน <coughs> ผัดเนื้อวัว <coughs> ผัดเนื้อวัวใส่โหระพา ขัวบ้านๆเนี่ยเนื้อวัว เนื้องามนะ นี่พี่น้อง ใส่โหระพาได้ เนี่ย หอมหวนหวน เรียบร้อยแล้ว